จังหวัดเชียงราย กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สาม ส่วนแยก สอง จัดกิจกรรมมอบผ้าห่มกันหนาวตามโครงการ กองทัพบกร่วมใจต้านภัยหนาว ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกา กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สาม ส่วนแยก สอง โดยชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ สามสองหนึ่งสอง ร่วมกับผู้นำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน จัดกิจกรรมมอบผ้าห่มกันหนาวตามโครงการกองทัพบกร่วมใจต้านภัยหนาว ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจมอบผ้าห่มกันหนาวและของใช้จำเป็น พร้อมทั้งตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียง เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศหนาวเย็น และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารกับประชาชน ในพื้นที่ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย จำนวน สาม รายดังนี้ นางอุดม รัตนไตรอายุ แปดสิบหก ปี บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกทับสอง นางวันดีคำจันทร์ อายุ แปดสิบแปด ปี บ้านเลขที่ สองร้อยหกสิบสอง นางอุดา นวลใส อายุ เจ็ดสิบสาม ปี บ้านเลขที่ สองร้อยห้าสิบหก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สาม ส่วนแยก สอง จัดกิจกรรมมอบผ้าห่มกันหนาวตามโครงการ กองทัพบกร่วมใจต้านภัยหนาว ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา แปดนาฬิกา กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สาม ส่วนแยก สอง โดยชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ สามสองหนึ่งสอง ร่วมกับผู้นำชุมชน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน จัดกิจกรรมมอบผ้าห่มกันหนาวตามโครงการกองทัพบกร่วมใจต้านภัยหนาว ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจมอบผ้าห่มกันหนาวและของใช้จำเป็น พร้อมทั้งตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง ผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุ และผู้ป่วยติดเตียง เพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพอากาศหนาวเย็น และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารกับประชาชน ในพื้นที่ตำบลเวียง อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย จำนวน สาม รายดังนี้ นางอุดม รัตนไตรอายุ แปดสิบหก ปี บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหกทับสอง นางวันดีคำจันทร์ อายุ แปดสิบแปด ปี บ้านเลขที่ สองร้อยหก สิบสอง นางอุดา นวลใส อายุ เจ็ดสิบสาม ปี บ้านเลขที่ สองร้อยห้าสิบหก ทรงศักดิ์ พรหมเอี่ยม ข่าวภาพจังหวัดเชียงราย ภูวนัท แสงงาม PP NEWS THAILAND รายงาน